หมอนวดไทยถ้าจะเป็นหมอนวดที่มีความรู้ความสามารถ และมีความชำนาญในการนวด สิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรู้นั่นก็คือเรื่องของข้อห้ามข้อควรระวังในการนวด และเส้นประธาน10 เส้นประธาน10นั้นเป็นเส้นเอ็นนะคะที่มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์ มนุษย์มีส่วนประกอบในร่างกายเป็นจำนวนมาก เช่นกระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเลือดนะคะ และที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งนั้นเราเรียกว่าเส้นเอ็นค่ะ เส้นเอ็นมีเส้นหลักอยู่ถึง10เส้นนะคะ ซึ่งจะอยู่เกาะตามกระดูกและกล้ามเนื้อของมนุษย์ ส่วนเส้นบริวารนั้นมีทั้งหมด 72,000 เส้น ซึ่งจะเกาะกันเป็นรูปตาข่ายทั่วร่างกายของมนุษย์ เส้นประธานนั้นมีทั้งหมด10เส้นคือ เส้นที่1เส้นอิทานะคะ เส้นที่2เส้นปิงคลา เส้นที่3นะคะ เส้นสุมนา เส้นที่4เส้นกาลธาลี เส้นที่5สหัสรังสี เส้นที่6เรียกว่าทุวารีหรือทวารีนะคะ เส้นที่7จันทภูสังนะคะ เส้นที่8ก็คือเส้นรุทังนะคะ เส้นที่9เรียกว่าเส้นสิคินี เส้นที่10เส้นขุสุมัง ดังนั้นเมื่อเราทราบเส้นทั้ง10แล้วนะคะ เส้นอิทาเริ่มต้นมาจากท้อง เพราะฉะนั้นเส้นเอ็นของมนุษย์มีจุดทั้งหมด3จุด นั่นคือ 1 จุดเริ่มต้น 2 จุดผ่าน 3 จุดสิ้นสุดนะคะ จุดของเส้นเอ็นนั้นเริ่มต้นที่ใด เราใช้สะดือเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ สะดือหรือที่เรียกในสมัยก่อนเรียกว่าเขาพระสุเมรุนะคะ สะดือเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นเอ็นทุกชนิด เพราะฉะนั้นห่างจากสะดือด้านซ้าย 1 นิ้ว ลึกลงไป 2 นิ้วนะคะ ผ่านกระดูกเชิงกรานด้านซ้าย ผ่านหน้าขา วกกลับเหนือหัวเข่ามาที่สลักเพชรหรือข้อต่อสะโพก เดินผ่านมาที่เอวนะคะ ผ่านข้างกระดูกสันหลังข้างซ้าย ขึ้นไปที่ลำคอ ผ่านศีรษะ ผ่านหัวคิ้ว ผ่านหัวตา สิ้นสุดที่จมูกซ้าย อันนี้เราเรียกว่าเส้นอิทานะคะ ส่วนเส้นปิงคลา เริ่มต้นจากสะดือเช่นเดียวกันนะคะ หันมาทางขวานะคะ 1 นิ้ว ลึกลงไป2นิ้วนะคะ ผ่านกระดูกเชิงกรานผ่านหน้าขา วกกลับเหนือเข่านะคะ ผ่านหลัง มาที่สลักเพชรหรือข้อต่อสะโพกเดินเรียบมาที่ข้างกระดูกสันหลังข้างขวานะคะ ผ่านหลังนะคะผ่านกึ่งกลางศีรษะผ่านหัวคิ้วผ่านหัวตาสิ้นสุดที่จมูกขวา เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าสองเส้นนี้นะคะมีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นสองเส้นเดียวในร่างกายมนุษย์ที่เดินผ่าน เส้นที่เป็นเส้นเอ็นนะคะเดินผ่านทางด้านกระดูกสันหลังของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าใครก็แล้วแต่มีอาการปวดเอวปวดหลังปวดคอปวดศีรษะนะคะปวดตา และแม้กระทั่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโพรงจมูกหรือเป็นหวัด เส้นนี้ก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาและบำบัดอาการของโรคได้นะคะ เส้นที่3นะคะ ห่างจากสะดือขึ้นมาด้านบน2นิ้วนะคะ เดินผ่านหว่างอกขึ้นไปนะคะ ขึ้นไป ผ่านกระดูกไหปลาร้าด้านในนะคะ แล้วไปสิ้นสุดที่โคนลิ้นค่ะ เส้นนี้เราใช้ชื่อว่าเส้นสุมนานะคะซึ่งเส้นนี้นะคะ รักษาได้หลายโรคมากนะคะช่วยบำบัดได้หลายโรคเช่นนะคะลิ้นกระด้างคางแข็ง พูดไม่ชัดปากเบี้ยวนะคะหรือโรคที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ ตั้งแต่เหนือสะดือขึ้นมาหว่างท้องนะคะหว่างอกจนถึงโคนลิ้นนั่นเองนะคะ เส้นที่4นะคะ เรียกว่าเส้นกาลธาลี เส้นนี้เหนือสะดือ1นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆนะคะระหว่างเส้นกาลธาลีกับเส้นสุมนา สุมนาห่าง2นิ้วกาลธาลีห่าง1นิ้ว ลึกลงไป2นิ้วนะคะลักษณะการเดินของเส้นกาลธาลีเดินไปทั่วร่างกายทั้ง5นะคะนั่นก็คือไปทั้งนิ้วทั้ง5หรือไปทั้งเท้าทั้ง5เพราะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีภาวะ หรือผู้มานวด มาได้รับการนวดในร้านนวดก็จะรู้ว่า ผู้นวดก็สามารถรู้ได้ว่าทำอย่างไรให้ ผู้ที่มารับการบริการท่านนี้สามารถหายจากการปวดมือได้ปวดขาได้ปวดเท้าได้เพราะฉะนั้นเส้นนี้มีความสำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าเขาไปทุกสัดส่วนของร่างกายเรา ก็ให้เข้าใจง่ายๆก็คือไปอวัยวะทั้ง5นะคะ ต่อไปเส้นสหัสรังสีเริ่มต้นจากสะดือนะคะห่างจากสะดือ2นิ้วไปทางด้านซ้ายนะคะ ลึกลงไป2นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ เส้นนี้เดินผ่าน ระหว่างอกนะคะ ขึ้นมาจนถึงต้นแขนด้านในนะคะแล้วสิ้นสุดที่ตาซ้ายค่ะเส้นต่อไปเส้นทวารีนะคะหรือทุวารีนั่นเองเส้นนี้นะคะห่างจากสะดือด้านขวา2นิ้ว ลึกลงไป2นิ้วนะคะ เดินผ่านหว่างอกด้านขวาผ่านแขนด้านในด้านขวานะคะ ไปสิ้นสุดที่ตาขวาค่ะเส้นต่อไปนะคะเส้นจันทภูสังค่ะเส้นนี้นะคะเริ่มต้นจากสะดือเช่นเดียวกันนะคะ ห่างไปทางด้านซ้ายนะคะ เส้นนี้ ไปสิ้นสุดที่หูซ้ายค่ะลักษณะการเดินลึกลงไป2นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ เดินผ่านด้านข้างด้านในนะคะระหว่างหว่างอกนะคะเดินขึ้นมาจนถึงต้นแขนนะคะสุดท้ายไปสิ้นสุดที่หูซ้ายค่ะเส้นที่คู่กับเส้นหูซ้ายนะคะเราเรียกว่าเส้นรุทังนะคะซึ่งเส้นนี้ห่างจากสะดือ ด้านขวา2นิ้วนะคะลึกลงไป2นิ้วเช่นเดียวกัน เดินเรียบมาด้านขวานะคะใกล้ๆบริเวณด้านข้างของลำตัวนะคะขึ้นมาจนถึงต้นแขนนะคะสิ้นสุดที่หูขวาค่ะเส้นที่9นะคะเส้นนี้เราลงไปข้างล่างนะคะวัดจากสะดือเป็นจุดกึ่งกลางลงมาที่ด้านล่างนะคะ1นิ้วค่ะซึ่งเส้นนี้นะคะเราเรียกว่าเส้นสิกินีนะคะเส้นนี้เป็นเส้นปัสสาวะหรือทวารเบา หรือเส้นที่เกี่ยวข้องกับเพศนะคะซึ่งเป็นเพศหญิงนะคะหรือว่าเพศชายก็ได้นะคะเส้นที่10ค่ะเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นสุขุมังนะคะเส้นนี้เป็นเส้นทวารหนักนะคะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเส้นนี้ก็คือถ้าเราวัดจากสะดือเป็นจุดกึ่งกลางแล้วนะคะห่างลงมา2นิ้วแล้วกดลงไปลึก2นิ้วนะคะเดินลงมาด้านล่างของร่างกายของเราเส้นนี้มีหน้าที่เป็นจุดทวารหนักและเป็นจุดที่เกี่ยวกับเพศเพราะฉะนั้นผู้ที่มารับการนวดหรือบำบัดเกี่ยวกับเพศเราก็ให้ความสำคัญกับของสองเส้นนี้นะคะ